เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 นางกุลกัญญา ทุมเสน ผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการ เป็นประธานในกิจกรรมแบ่งปันรอยยิ้มแด่น้องริมทางด่วน ประจำปี 2567 ณ โรงเรียนวัดอุทัยธาราม กรุงเทพมหานคร ในการนี้การทางพิเศษได้ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักเรียน จำนวน 40 ทุน ทุนละ 1,000 บาท สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงห้องศูนย์ภาษาต่างประเทศ จัดซื้อโทรทัศน์สมาร์ททีวี และเครื่องผสมเสียงมิกเซอร์ พร้อมชุดไมโครโฟน สนับสนุนของขวัญวันเด็ก รวมงบประมาณที่สนับสนุนทั้งสิ้น 400,000 บาท
ซื้ออะไรออกมาก แล้วก็อยากให้ใช้พื้นที่ในการทำกิจกรรมนี้ก็
ขออีกรอบหนึ่งผู้ใหญ่
ขอบคุณการทางพิเศษมากค่ะ สนุกมากค่ะ อยากให้มาจัดอีก
อยากให้มีของเล่นเยอะๆใช่ครับเย้ครับเยอะๆครับ
วันนี้ก็รู้สึกแบบ ดีแบบสนุกสนานครับอยากได้ทีวี7ด้วย
ผมอยากได้จักรยาน